อ่ะสวัสดีครับ ก็มาดูนะครับอ่าวิธีการใช้กาวตัวนี้นะครับ ที่ท่านสั่งไปแล้วนะครับ สั่งไปแล้วไม่รู้วิธีใช้งานนะครับ ไม่รู้วิธีใช้งานใช้งานยังไงนะครับ ก็ถามทักมาถามผมนะครับ ว่าวิธีใช้งานกาวตัวนี้ใช้ยังไงนะครับ อ่ะวิธีใช้งานนะครับอ่ะเริ่มจากทำความสะอาดก่อน เราแกะฝาหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรติดอยู่ มันจะไม่แน่น ถ้าเราใส่เข้าไปโดยที่เราไม่ทำความสะอาด
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
ทำความสะอาดก่อนนะครับ ในพอทำความสะอาดเนี่ยฝุ่นมันจะหายไปไปหมดเลยนะครับ มันจะไม่มีฝุ่นนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราก็นำฝาหลังนะครับ อ่ะฝาหลัง อ่ะมันมันหนึ่งชุดนะครับ มันจะมีอยู่ห้าแผ่นแบบนี้นะครับ ที่ซี่ขายไปนะครับ อ่ะเรามาประกบเทียบกับตัวนี้ก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ประกบเทียบไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเริ่มจากนะครับ ดึงนะครับ แผ่นแรกนะครับ ใช้แผ่นแรกก่อนนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เล็บไม่มีนะฮะ อ่ะดึงแผ่นออกมาเลย ดึงออกมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ อ่ะดึงออกมาทั้งชุดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวเว้นระยะนะครับ มันจะเว้นให้เราอยู่แล้วในการตัดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ให้ให้วางไปตรงๆนะครับ อ่ะให้มันเว้นขอบไว้นิดนึงนะครับ ให้เว้นขอบไว้นิดนึง อ่ะเว้นขอบไว้นิดนึงนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เว้นไว้แบบนี้นิดนึงนะครับ อ่ะมันจะอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับ มันเป็น สาม เอ็ม เหนียวนะครับ ตัวนี้นะฮะแบบนี้นะครับ วิธีการติดนะครับ
เพราะว่าตอนถอดออก
มันจะไม่เห็นขอบนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ดึงนะครับ อ่ะดึงนะครับ ดึงออกนะครับ ดึงตรงกลางนะครับ กลางเห็นไหมฮะ เขาจะตัดไว้ให้เราอยู่นะครับ แบบนี้ กลางแบบนี้นะครับ เหนียวนะครับ เหนียวมากนะครับ อ่ะเหนียวมากนะครับ
แต่ว่ามันอาจจะสูงมั้ง ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมันต้องกดง่าย
อ่ะเหนียวเหนียวจัดเลยเห็นไหมฮะเหนียวติดมือผมเนี่ย
ๆมันต้องกดง่ายๆมันจะแต่แบบของแผ่นบ่ได้เพราะว่ามันตอนนี้สูง
อ่ะโอเคแบบ อ่ะ
นะ
นี่ก็ดึงออกนะครับเป็นเป็นจุดที่เราต้องติดกล้องนะครับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ตรงนี้ อ่ะ
เฮ็ดบ่เป็นเลย
อ่ะติดออกนะครับดึงออกนะฮะ
อืม
เหนียวจัดเลยนะครับ
อืม
มันไม่ยอมออกมาพร้อมกัน
อ่ะ
เขาตัดไว้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะย่นหรือว่าอะไรนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ มาถึงขั้นตอนการประกบนะครับเรายังไม่ประกบไม่ได้นะครับตรงนี้ยังประกบไม่ได้ อ่าเราต้องใช้กาวไปด้วยนะครับไม่งั้นนะครับ กันลูกค้าเล่นมากๆแล้วร้อนนะครับเราต้องกันนะครับ อ่ะวิธีการติดนะครับติดขอบด้านในนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าติดด้านนอกติดตรงขอบตรงนี้กาวมันจะไหลออกมานะครับให้ติดด้านขอบด้านในแบบนี้นะครับ อ่ะเวลาประกบลงไปกาวมันจะดันลงมาติดขอบตรงนี้พอดีนะครับ อ่าวิธีการติดนะครับ ดันดันตามขอบรอบรอบในเข้าไปนะครับ ขอบในอย่างเดียวนะครับ ตรงกล้องนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับมันกันนะครับนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะแกะเลยนะครับ แกะ กาวมันจะเต็มพอดีนะครับพอเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะแน่นมันจะกดแล้วไม่มีรอยยุบยับยุบยับอะไรพวกนี้ วางตรงนี้ลงไปก่อนนะครับตรงกล้องลงไปก่อน ขยับแฟลชให้ตรงนะครับเวลากดเราจะได้ไม่โดนแฟลชแล้วมัน มีปัญหานะครับ อืม ติดตามขอบนะครับอ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะแค่นี้เองไม่ต้องรัดหนังยางหนังยางไม่ต้องรัดเลยนะครับ แล้วก็ตรงสกอตเทปไม่ต้องรัดกาวมันดึงลงมาเองนะครับ แค่นี้เองอยู่ละนะครับดึงไม่ออกแน่ๆนะครับ แบบนี้ทำความสะอาดแล้วก็ ตรงนี้ มันเหนียวเห็นไหมฮะมันจะลงเลยมันจะกดทันทีทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ลงไปนะครับ แล้วบวกกับเราทากาวรอบขอบไปแล้วเดี๋ยวเรากาวแห้งก็จะดึงลงไปอีกนะครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับในการทำงานนะครับ การติดฝาหลัง iPhone นะครับ จะดึงนะครับกาวนะครับแนะนำนะครับ มันมาเป็นชุดนะครับแบบนี้นะครับหกสิบบาทนะครับชุดหกสิบบาทได้ได้ทั้งหมดอ่าห้าแผ่นนะฮะ แบบนี้นะครับแนะนำนะครับ มีทุกรุ่นนะครับสำหรับ เค ที นะครับสวัสดีครับ